สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยใจ พามาวิ่งนะคะมื้อนี้ วิ่งข้างคลองค่ะนี่เป็นคลองนะคะ น้ำก็เขียวเขียวแล้วค่ะ ชมบรรยากาศแน่ อยู่แตะบ้านหลาย มันก็เบื่อนะคะ ออกกำลังกายก่อนค่ะอ้วนหลาย มาวิ่งกันดีกว่านะคะ บรรยากาศริมคลองค่ะน้ำก็เขียวๆค่ะแต่ว่าปลาน้อยหลายค่ะ เจ้าก็มาตกปลากันก็มีอยู่ค่ะ มาชมวิวแน่ เอาวิ่งกันค่ะมีเข้าป่ากันนะ มาชมวิวปลาเขียวๆแล้วจ้ะมื้อนี้ เข้าป่าฝนตกไหมค่ะ เบิ่งนะคะน้ำก็เขียวเด้อค่ะนี่ แต่ว่าปลาน้อยหลายๆค่ะนี่เจ้ามา ตกปลา ตกเบ็ดกันซุมื้อค่ะแถวนี้ ปลาน้อยหลาย ชมวิวกันหน่อยนะคะ ชมวิวกับชมบรรยากาศยามค่ำค่ะ รถกับสวนไปสวนมาหั่นล่ะ ทางคลองค่ะนี่ น้ำมึงเนี่ยเขียวคัก เขียวค่ะน้ำเขียว ชมวิววิวภาพสูงสูง โอ้คิดฮอดของหน้าคิดฮอดบ้านหน้าเนาะ เฮ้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 ทำอะไรอ่ะ ชมวิวกันไปค่ะวันนี้ ออกกำลังกายแน่ค่ะ <laughs> อ้วนหลาย เรียบร้อย <laughs> ขำๆค่ะ <laughs> มึงแน่รถกระแลนหลายค่ะ เมื่อยแล้วค่ะ ออกกำลังกายไปนะคะ ย่างเล่นไป ชมวิวไปค่ะ ทางถนนแล้วค่ะ พระเจ้าอันพระท่านได้ปิดถนน ปิดฝั่งหนึ่ง รถแล่นในฝั่งหนึ่ง ชมวิวไป เมื่อยค่ะเมื่อย ภาพก็จะสั้นๆแน่ ไปเดินเล่นไปวิ่งไปวิ่งมา พาแม่พาลูกมาแล่นเล่นค่ะ พอออกกำลังกาย
จ๋าแม่จ๋า
เอาเดินเดินเดิน เดินไป โอ้เดินไปหอดคลองคุณ
ไป ไปวิ่ง
เดินไปเดินมารับห้าพัน โอ้ย วิววิว
ไป
วิว
ไปเลย
วิว
ไปเลย
ได้ยินแต่เสียง
ไปนี้ ไปนี้เลย ไปไป
ออกกำลังกายยามเย็น
แม่เจ๊
อย่าพึ่งค่ะ